สวัสดีครับพี่น้องเมื่อสุภูสุคนเนาะถือว่ามันนี่เบายอดการมีแคกรับเชิญพี่น้องมาออกช่องนำเนาะเิ่นมาแต่เล่นสงกระและผลก็มาแวเล่นนํำเบายอดพี่น้องสวัสดีครับเบายอดสวัสดีครับผมเอฟซีเบายอดสุภูสุคนเด้อถือว่ามันนี่ครับแบบว่า,ากะบไ่ได้มาสัมภาษณ์นะพี่น้องจะมาเล่าประสบการณ์เนาะให้อไอชายเป็นได้ได้ฟัง<อ>คือมันคือ มือนี้เป็นเราเหตุการณ์ใช่ไหมแมนแมนมมือนี้ค่ะเป็นปีแรกเลยที่แบบว่าบอยดได้มาอยู่ในประเทศไทยและเป็นช่วงสงการนะมาสัญชาติที่ได้มีโอกาสเล่นสงการแต่บบดิเซอร์ไมาเล่นสงการคือทํางานไปด้วยทรงน้ําแข็งนะครแบบว่าก็ได้เห็นภาพบรรยากาศที่พระเจ้าเล่นสงการไปนาแมนแมนคือคึกคื้นะประเทศไทยนะซึ่งตอนเ้ารนี่จะสะอาดถนนตอนเ้ารนี่นะคือจะไริมีเลยคือเพิ่นจะเล่นช่วงสัก บ่ายสามบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนี่พูดจะจะเริ่มตั้งแต่พราะที่นี่ตอนเย็นมาแล้วก็เต็มคนนะ่ะและก็มีอย่างหนึ่งอีกที่แบบว่าแบบวบ่า,บายอดเห็นแล้วโอ้บ่คิดว่าซิมีอยูจิงนะนแราวนี่คือไอ้รถรถวีวอวนะีวอลขนาดรถไอ้พยาบาลรถกูชีพแมนแมนแมนคือรถฉุกเฉินพราะพ่นได้ยินเสียงรถนั้นมานะคนหาจจะห้องกันเลยห้องกันบอกว่า ลบทางลบทางลบทางไปวอคือปกติเขาจะสาดน้ํากันเป็นว่รถมันจะคอยมากนี่พี่น้องสาดน้ากันแล้วครับพอมีเสียงรถไอวีวอวีวอลม,มาคือคนจะแยกออกเลยเนะาะทั้งที่ถนนมันก็ถนนเป็นถนนสามเลนเนาะคืออยู่ในไออยู่ซอยนี่ซอ,อยสามัาคีนี่ถนนสามัคคีนะถนนสามัาคีนี่นะก็คือในนั่นแหละถ้ารถปกติถัวไปนี่จะต้องไปซะซะเพราะว่าเขาเล่นไปน้ำด้ก็ต้องปล่อยให้ไอคนที่เล่นน้ำนี่ สาดน้ําปลาแป้งเนาะแต่อย่เมมรื่องาบรแเวนอกอรอบนอกวันนี้จะปลาแป้งได้เนาะมันคือเขาไปในตัวเมืองอน,นะเล่นแป้งเล่นน้ำได้ก็เลยว่ารถรถรถทัวไปรถบุงคนถัวไปรถยังอะแต่ไปซาซา้ากรณนี่เกิดรถไอชุกเชิญรถกู้ชีพนี่เพิ่นจะต้องลบให้เลยมันบอกคือถือว่าปจะยก็ม่เห็นครั้งแรกนะครั้งแรกอยู่ในประเทศไทยคือว่าคือถามว่าบ้านประยอดมีบ่อ่รยัดบบฮู้ ว่าจัิงจ้าบอกยศบูฮู้ถามว่ามีบอกกับบูฮูว้ว่าว่าเป็นเหตุแบบนี้นะถาวะมว่ารถคูชิม,ม,ม,มันมีบอกกามีเนาะกามีทุกลงคนจะหวานใช่ไหมส่งคนป่วยมาได้เลยแต่ว่มีแมนแมนแมนีแต่ว่าคือที่นี่เขาบอเคยเห็นว่าจริงจ้า<อ>คือเอ,อางไงเพราะมีแต่เขาบอเคยเห็นอะภาพที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แม่นแมนแมนในความพร้อมเพียงกันที่ว่าในย่ำที่เกิดเหตุฉุกเฉินแม่นรถที่จะไปซอยเหลือคนนี่เพิ่นจะลบทายเลยเปิดในนอกแล้วบอยยศอ่า สมนึกของคนไทยมันสูงแล้วในเรื่องนี้หู้หู้ดีว่าการถี่รถพยาบาลนี่ไปไวเท่าไรเนาะโอกาสที่จะสอยเหลือคนได้ปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นพระเจ้าบไปว่าสานึกคอี่ดีนะทุกคนนะห้ามหู้เลยกัปฏิบัติจากไอจิตสานึกของตัวเองะนะะมันก็เลยแบบจีจะเห็นภาพบบน,นี่ะนะคือจากสงสงการเนาะเนี่ยมือแรกนะพี่น้องมือแรกบอยดยังได้เห็น สิ่งดีๆเลยว่าสิ่งที่แบบว่าแปลกตาจากเฮาบ่เคยเห็นเนาะคือคือบ้านเฮากะเขาเล่นคือบ้านบาย่ยอดมันบ่ได้มีซอยนะบ่ได้มีซอยแล้วก็ไ่ได้มีคนที่จะมาจาามัดน้ำกันคือจะเล่นอยู่เข่อนไผ่ขึ้นมาแล้วก็เปิดตู้พังเพลงแล้วก็เต้นรำมันอย่างกัธรรมดาเนาะแต่พอเขามาเห็นคือเขาเขากะอยู่ในเมืองจังหน่อยว่าฉันจะอยู่ซานเมืองอยู่แต่ก็บแบบว่า ถ้าเปรียบเทียบชาวบ้านเฮานะก็ยังเป็นตัวเมืองอยู่ว่าชันชะคนลิ่นนะเต็มมวลบอยอดกระบไปเนาะสังมือนี้บอวต้นเพิ่นก็ได้ไปว่าชันจาเล่นไปกับบอยอดเนาะเพิ่นก็ได้ไปไปเล่นน้ำมาแล้วว่าชันชะกับไปเห็นงานซ้อยเนาะก็ถือว่าดีใจนะดีใจถือว่ามีมูมได้ไปนะ้ำมือนี้ก็เล่นมวลแต่คือบอยอดเบาหะล่ะสิ่งที่เขาบุเคยเห็นเขาก็คือเห็นเนาะจากจากที่แบบว่าผู้คนกับ มันก็จะมีคนเมาคนบ่เมามันก็จะมีป่นกันไปนะเด็กน้อยผู้เท่าผู้แก่นะแต่พอมีเสียงรถพี<ม>่บอลี่บอมาเด็กน้อยค่ะเขาก็จะแยกออกแล้วผู้เท่าผู้แก่เขาก็จะห้องกันไปรุ่นลุมสาวนะ<ม>จะห้องกันไปว่าหลบรถด,ด้วยหลบรถด,ด้วยรถสุดเสริญลูกสุดเสริญประมาณนี้นะคนบ้านะม,มันก็จะมีเสียงไซเรนบอกห้องเนาะพี่บอวี่บอลเป<ม>ิดไซเรนคือถือว่าเมื่เขาเห็นจทอดหัดมาะั้นใะคือว่าเขาเห็นคือปกติคือ เราจดเห็นกะจะบริเวนเทศากาศคือรถมันก็จะบริเติดแบบนี้ฮะนะอันนี้มีทั้งคนมีทั้งรถแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้แบบว่าการจราจรนะสะดวกทันทีเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นแล่นไว้ได้ไอ,ไอ,ไอ้รถกูภัยนี่นะนค,ค,คือคือสิ่งที่ว่าเพิ่นจริงๆแเลยเมื่อก่อนนะเพิ่นก,กว่าสิได้แบบนี้ก็บบริ่ายเลยเมื่อก่อนกันกบมีรถคว้างรถพยาบาลมั่งมีนั่นมีนี่นมั่งฮะนะด้วยความที่ประชาชนเองก็บางคนกัยังพนทั้งหูต้องลบต้องหลีไปทางใดฮนะ คูม่มือนี่เพิ่นเหมือนกับว่าเพิ่นปฏิบัติกันมาเรื่อยๆเลยแบบกลายเป็นเพิ่นเห็ดเป็นความคุ้นชินเลยเนาะอยู่ในเมืองแห่งเต็กมันมติดอยู่คู่มือหล่นติดอยู่คู่มือท่าคนไทยบม่มีจิตตะสมุทรที่ดีเนาะบ่มีความ,มาเข้าใจในเหตุการณ์เราเนี่ยโอ้ผู้คนมีแต่การสอยเหลืออะไยังเ้ล่าซ่าไปอีกหลายนะพอหลุดลายหน่อยนะแต่ว่าโดยความที่ว่าเขาเจ้าฮู้แหละว่าต้องเห็ุไว้ได้นะ รถก็จะหัน,ห,น,นหัวนเ่ยนะเห็นบวกมันจะเบี่ยงเบี่ยงมาอนี่เลยมันจะมีช่องถ้ายิ่งเข้าไปในเยาวราชมันจะเหเ็นเลนเลนเลนแดงแดงมาเลยต่างหากมีเสียงอันอ่ใช้เลนมาไม่ไดเนาะรถพยาบาลมาไม่ได้นี่ทุกคนจะลบเลยเลนตรงนี้เลนแดงมันจะเส้นแดงไว้นะตรงกลางเลยนะจริงๆเราคนจีแบ่งจราจรสมมุติสองเลนเนาะแบ่งจราจรนมาี่นะแต่คนจีแบ่งไว้ตรงนี้ไว้เลยตรงนี้นะเขาแลนได้ตอนที่มีรถเฉือนมารถเฉือนมาไม่ได<อ>้ปุ๊บ มันจะลบเลยจะเป็นเล่นไฮไลท์ลงเลยอยับเนีย้ครับคือแบบว่าเพื่อนเฮ็ดให้แบบว่าคนมีจิตสํานึกเนาะมาสัญชะคือปลูกฟังแมนแมนคือนับตั้งแต่เด็กน้อยมาสันจาหนับตั้งแต่เด็กน้อยจนจนแบบว่าจนเฮาใหญ่เฮาก็จะฮู้เองมาสัญชะเพราะว่ามันมีการเฮียนการสอนแล้วก็ปลูกจิตสํานึกแต่ยังน้อยมาสัญชาการปลูกฟังจิตสํานึกของจิตสํานึกของไอ้ลูกหลานเพิ่นเพราะว่าสุดท้ายก็ ต่อมากรลูกล้านเป็นผู้สืบทอดต่อบอกกต้องอะไรที่มันดีบอกกต้องอปลูกฟังให้ลูกล้านนี่หลับไปช่วงต่อไปซ้อนกันต่อเนาะแลวก็มีการขยายความต่อเนาะนะปฏิบัติถึงมันต่อนะอมมีอีกหลายอย่างนะบ่ยอดชาเจ้าจมาอยู่ในประเทศไทยจะเห็นอีกหลายอย่างทีเป็นยังอคอยเนะาะมาเจ็บเองเลยกับมาต้นหรือมาโบ้ให้หลายคนจึงชื่นชมเนาะประเทศไทยเพิ่นเองกับเพิ่นมีรุ่นพี่เนาะคนไทยผนสิไหกฟังก่อนพ่อพี่จะได้แบบนี้บ้านพี่จะแบบนี้ พี่ก็สู้กันมาไม่น้อยเมื่อก่อนเราก็ไปเห็นตัวอย่างจากญี่ปุ่นบ้างจากจีโรบ้างอะไรที่มันดีอ่ะเราก็เอามาพูดมาคุยกันมานำนำมาใช้กันแต่ว่ามันข้อดีของประเทศไทยมป็นอนหนึ่งคือทำมันดีปุ๊บเดี๋ยวเพิ่นเอามาปุ๊บเดี๋ยวเพิ่นจะเห็นพ้องต้องกันเลยได้เพิ่นจะไปได้ไหวขนาดเพิ่นจะเหตุตามได้ไหวขนาดนะะมันอันนี้คือมันคือข้อดีบไแบบดึงบบลังกันนะฐานนั้นเป็นประโยชน์ส่วนรวมเลยนะคือว่าเพิ่นจะ ปรับน้ำกระโดดนะเห็ดน้ำกระโดดนะถึงถึงช่วงนี้สมมุติว่าคือเขาพิษกันว่ญญาเช่นซะช่วงนี้เนาะสมมติว่าคือเขาพิษกันเนาะหลายหลายกล้ามหลายไฟายพิษกันแต่ว่าคือมีมีข้อดีเลยว่ามีมีสิ่งที่น่าจะเก็บมาพัฒนานี่เพื่อนเพิ่นจะหัวมือกันทันทีหัวมือกันทัน,น,นทีก็คือเพ่นจะว่างไอ้ข้อขัดแยง้งานว้ก่อนเ<ม>นาะแทนที่เพื่อนจะเฮ้ยบ่เห็ดบุถึอกับมึงบ่บ่มีนั่นสม,มมติว่าอ่ะมีข้อขัดแย้งยังไงแ,แต่นอนนะ ถามมีบ้านเมืองสมุติราเอาง่ายมีข้อขัดแย้งอย่างไรแต่ถามบ้านเมืองมีภัยปุ๊บอันอนีกอันหนึ่งเขาจะเห็นเลยความสมคัคคีความสมานสมัคคีของเพ่นเป็นหนึ่งจเดียวกันปุ๊บเลยจะว่างข้อขัดแย้งลงมาทันทีเพราะข้อขัดแย้งนั้นเป็นเพียงข้อขัดแย้งเพื่อที่จะเอามาถกเพื่อหาขอลงตัวเพื่อหาขอยุติแล้วก็ส่วนที่ดีที่สุดนะได้สิ่งที่ดีที่สุดร่วมกันมันจะเกิดข้อขัดแย้งเด้์ผมในเพ่นเป็น,ปนมีเวทีที่จะขัดแย้งกันได้เดยนะเห็นผลมาในนี้ได้ประโยชนดด์ดล คือคือหลายอย่างสิ่งที่เฮาบ่ฮหุเนาะสิ่งที่เฮาบ่เห็นบ่แเมนบ่มีอยู่จริงเด้เนาะประจําเนาะเพราะว่าคือคือจังคนที่เพิ่นบ่เคยมาเนาะเพิ่นก็ว่าหาว่าเข้าอ่ะโอ้ยหาแต่เรื่องหาแต่แนีว่าอวยไทยไส้แต้ก่าทันวาซีนะแต่จริงมันสิ่งที่เฮาเว่าเขาก็ว่าออกจากใจเขาก็ว่าออกจากความม้สึกแล้วก็สิ่งที่เขาเห็นเป็นประสบการณ์ของเฮาคือในในคําว่าอวยเนาะในคํว่าอวยอ่าผมประจํจะเจอบ่อยที่สุดพอยังพอ การที่เาจะไปกับบโบเนาะการที่เฮาอ่าไปกับบโบนี่ด้วยความที่บ,บโบก็ช่องใหญ่นาะนะแลวก็ยอดวิวมันก็สูงพอจะมีคนหลากหลายเข้ามาเห็นและก็คิดว่าอวยไทยใส่แตกยังวันอย่างนี้เนาะบางคนคิดแต่คนที่เขาใจเพม่นเขาใจนะว่าเฮ้ยสิ่งที่เฮา,าเห้าเฮาเฮาอ่าเอยมาเนี่ยที่เขาเห็นเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นเรื่องเล่าจริงๆที่มันเกิดขึน,นเนาะเฮาก็เว้าตามขอเท็จจริงนั่นแหละนาเสนอตามขอเท็จจริงมันจะใส่อัถรสในการรับชมเพราะว่าเฮา มีคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์เนาะเขาจบ่คือการท YouTube เนาะเข้าแม่นสื่อหลักมันก็เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งแต่เขาเอา,อาเรื่องเล่าจริงๆมาเว้ามานําเสนอจุดดีชุดเด่นว่าจันซะแมนๆนะมนํมานเสนอจ<ช>ุดดีจุดเด่นแล่อีกอันหนึ่งเนาะเขาอยากจะสะท้อนสิ่งที่ดีนี่สิ่งที่ดีที่เฮาเห็นเนี่ยให้กับสังคมบ้านเฮาอันนี้คือเจตนาเลยเขาอยากได้แบบนี้อยากอยากให้มันเกิดแบบนี้ มา,มากน้อยบูพูนะแต่อยากให้มันเกิดอยากให้มีโอกาสดิเริ่มนะอยากได้นะอยากได้ประมาณนั้นบริเวณว่าซีเพื่อเจตนาที่จะสร้างความแตแกแยกหรือว่าสร้างความะทบต่อจิตใจนะแต่แน่นอนแหละคนที่บอาใจคนที่มีอคติมาเห็นแล้รมันก็อู้น้ำมันใสบางทีอู้มันยังเรียกแข็งเลยขามันยังจีมาอ้วยยังกรเียกกระโดอนะอ่ะ,อะจริงๆเลยมันมันบริบถึงกับ,บวอาอวยเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าอวยนี่คือคำชมมันกับแมน,นนะเราก็ต้องชมเพราะว่าผนเห็ุดี ดีกว่าเฮาเฮาก็ต้องชมแหละเอาถ้าดีกว่าเฮาบ่ได้เฮาก็ต้องชมนะเมื่อไหร่แต่เมื่อนี่เพิ่นดีกว่าเฮาหลายเฮาไ่ชมมันจะได้จ้ะม่นบ่นั่นๆๆ่นนั่นนี่ราคิดของบ่แจ๊ฟ์น,นี่คือมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราะนะเนาะที่เฮาได้เจออะแมนคือคือ,คอจังเบลอยดได้เห็นในมื่อนี้แหละคือความความสามัคคีนะ,ะวันนี้อันนี้ก็จะจะห้องความสามัคคีน่ะความแบบว่าหลังจากที่คือคือว่าวันนั้นเนาะเฮาก็กำลังพ่นมวนนาะบางคนกั เนาะมันก็บนเบ้าแหละมันก็มีแล้วกันกินเหล้าดื่มกินดื่มแอลโกอฮอล์นะมันก็มีเนี่ยบางคนก็เมาโ,โซเซอยู่นะแต่พอได้ยินเสียงเซเลนนะจะยืนแบบว่าบอกบอกคนเลยแบบว่าจะบอกเลยว่าเออให้ชิดชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายแบบนี้นะเออชิดขวาชิดขวาแบบว่าให้มันเป็นระเบียบบนถนนมัน,น,นมีการปลูกฟังกันมาเรือร่อยๆเลยมันจะอยู่ในเจ้าจะอยู่ในกรณีใดวบริบทใดก็แต่เจ้าต้องปฏิบัติแนวนั้นขันโมปฏิบัติแน่นเจ้าอาจจะถือสายตาม เพ่งเล่งเนามันแค่นี้มันก็หูซึกตัวละคนเท่ามันบ่ลละพอเจ้าสิสนุกสนานยังก็แล้วแต่เจ้าก็ต้องยอมหูอยู่แล้วว่ะอ่าขณะมีเหตุการณ์ยังฮะนะรถเพิ่งมาโมนสิมาส้มสีหาะนอันนี้คือเพิ่นหูกันอยู่แล้วเนาะแต่เฮาบ้านเฮ่าหนึ่งเนาะที่เฮาต้องเห็นเฮาเป็นเร่งแปลกใจหนึ่งบ้านเห่าหลุดบริาแบบนี้อือพเจาเข้าใจเนาะแมนๆผู้คนกับบริไลแบบนี้เพราะฉะนั้นการเดินทางของรถมันสะดวกอยู่แล้วเนาะมันสะดวกอยู่แล้ว กับมันุมีความจําเป็นได้จะต้องเปิดนะและถามมันจะยุ่งยากก็อาจจะเป็นเกิดจากเส้นทางหรือว่าการปฏิบัตินาทีเองเท่านั้นเองเนาะนะต่จากใบสน่อปมันมันบุมีโอกาสได้กีดความไปนี่แต่ถ้าเกิดกีดขวางเนี่ยเขากับผู้กันว่าเขาจะปฏิบัติได้อย่างเพลินหรือบ,บอกเนี่ยอันนี้เขากับผู้นะเนาะเขากับผู้แต่ว่าเพียงแต่บทเรียนนั่นเขายังมีทันมีอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะเน้นๆถ้าเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมาเขาไออาร์ตไปนี้เขาจะจัดการได้แบบเพลินบอก อันนี้คืออยากใครคิดกันนะเนาะถือว่าบอยอดก็ได้ฟังเนาะแล้วก็ความู้สึกของบอยอดเองแล้วก็ทางความหู้เนาะทางไอ้แจปบมาให้ไอ้มนี่ก็ถือว่าบอยอดก็ดีใจว่าสันดีใจที่แบบว่าได้เห็นสิ่งดีๆอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ดีใจที่เพื่อนๆว่าสันจพี่ๆมาให้ความหู้เนาะเออเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะโมเมนต์แต่มือนีมือเดียวว่าสันจับคือเพื่อนมีการคิดล่วงหน้ามีการแบบว่าวางแผน ม,มีการวางแผนให้ควมหูเนาะเพื่อจะได้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้ขึ้นมาการสาหรับมอนี่เนาะบบยอยกกสิจบคลิปเนาะไว้ประมาณนี้สาหรับมอนี้เนาะบาย์จ็บอยากให้บ่์เจ็บอวยพรทางพี่น้องหรือว่า f อที่เข้ามาเบิ่งคลิปบยยอกเนี่ยก็โอเคครับผมก็ช่วงนี้ก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันเนะาะช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานเนาะหรือว่า,าวันมหาสงกรานนะครับ ที่ประเทศไทยกําลังจัดถือว่ายิ่งใหญ่แยิ่งใหญ่มากกว่าทุกๆปีเนาะเป็นอะไรที่แบบว่าเห็นแล้วมันมีความสนุกมีความสนุกสนานแล้วก็ผู้คนก็หลั่งไหลมาเนาะต้องยอมรับว่าเป็นต้นตํำรับขนาดแท้เนาะทุกคนก็เอาเป็นแบบอย่างแต่จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เนาะทุกคนการเล่นการเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เขาต้องทุกคนก็ต้องมีสติ เล่นให้แบบพอดีสนุกให้พองามนะทุกคนเนาะอย่าแบบเกินเลยอย่าไปก้าวไกลล่วงเกินใครแต่ว่าอันนี้แบบพูดไว้เฉยเนาะแต่ว่าในความจริงทุกคนกปฏิบัติด,ดีอยู่แล้วท้ายสุดนะเนาะผมจับก็อยาขออยพรให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลสงการหรือว่าปีใหม่ไทยนะก็จริงๆก็เป็นปีใหม่ไทยด้วยก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งม,มาตรปรารถนาเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้ก็รวยๆเฮงเง ตลอดปีและก็ตลอดไปทุกทุกคนนะครับผมครับสำหรับมอนี่เนาะบายอดกะบ่มีอย่างอวยพรให้ลายเนาะก็คือทางให้ทางอระจายเป็นอวยพรแล้วเนาะสำหรับผู้ใดที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างจังหวัดเนาะพีองเนาะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยและการเดินทางเข้ามากะแบบว่าปลอดภัยคือการมาสั่นซะสำหรับคลิปนี้สำหรับมันี่บายอดจะขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผม